ขอบคุณพรรคการเมืองทุกๆพรรคที่ติดต่อมา หนูเลยตัดสินใจแล้วว่าหนูจะไม่ลงค่ะ
เพราะถ้าเราลงอันไหนอันนึง
ใช่ เพราะถ้าเรา
ที่เหลือก็จะแบบ
ลงอันไหนอันนึงนะ ที่เหลืออีก18พรรคก็เกลียดฉันหมดเลย
ซึ่งจริงๆมันสามารถดำเนินคดีได้ แต่ทุกอย่างจะต้องมีการ ไต่สวนนะคะในชั้นศาลด้วย ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย คุณก็ต้องนำพยานหลักฐานต่างๆไป ในการที่จะสู้คดีอาญา ไม่ว่าจะเป็นการคุกคามหรือไม่ว่าจะเป็นการ ข่มขืนนะคะ
ตอนแรกก็ว่าจะหยุดนะคะก็ทำเป็นไม่ใส่ใจ แต่ พี่เป็นคนหนึ่งที่อยากจะบอกว่าถ้าการที่เราหยุดและอีกฝ่ายสามารถคิดได้ และหยุดพฤติกรรมได้ พี่ก็จะทำแต่บังเอิญที่เขาไม่หยุดและทุกคนคงจะเห็นแล้วว่าตอนนี้โพสต์เขาหนักขนาดไหนแล้วชื่อบุ๋มชัดเจน มีถึงขนาดบุ๋มปนัดดาและแฮชแท็กข้างล่างว่าหมีเหม็นมากทุกคน
กฎหมายปัจจุบันนี้มันเป็นยังไงกฎหมายปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นกฎหมายที่ว่าไปตามปกติ นะครับมีโทษอยู่แล้ว4ถึง20 ปีนะอย่างมากก็เพิ่มโทษมากขึ้น อย่างไรก็ตามก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาลนะฮะแล้วก็อยู่ที่ทุกๆกรณีไม่ใช่ว่าโอ้ข่มขืน แล้วจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ จะต้องมีโทษเท่ากันหมดไม่ใช่ศาลจะใช้ดุลพินิจในการพิจารณายึดอะไรฮะเจตนาเป็นสำคัญ นะครับทนายบุญถาวรก็พูดบอกว่าถ้าสมมติว่าล่วงละเมิดทางเพศไม่ใช่เฉพาะทางอวัยวะเพศอย่างเดียวนะฮะปากแล้วก็อย่างอื่นอะไรประมาณนี้ฮะก็ถือว่าเป็นการล่วงละเมิดด้วยก็มีการเพิ่มเพื่อที่จะเสนอ เพื่อที่จะให้มีการแก้ไขกฎหมายเป็นบทบัญญัติอีกครั้งหนึ่งอย่างไรก็ตามเป็นเพียงดราม่าที่เกิดขึ้นชั่วคราวผมมั่นใจทั้งสองฝ่ายก็เจรจากันได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้คงหนีไม่พ้นเรื่องของดราม่า ศึกสงคราม นะครับ นางงามนะระหว่างปารีณากับบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับว่าทั้งสองฝ่ายสัมภาษณ์อย่างไรและสุดท้ายปนัดดาจบลงที่ไหน
ค่ะ คือ มันเริ่มจากดิฉันไปเห็น เดลินิวส์นะคะ มีการโพสต์ข้อความถึงการพูดถึงคุณบุ๋มปนัดดา ดิฉันก็โพสต์ว่าอยากให้คนที่เป็นดาราเนี่ย พูดจาอะไรต้องระวังเพราะเดี๋ยวสังคมจะเข้าใจผิด นะคะ มันเป็นเรื่องของการที่ ไป โพสต์ทำนองว่า ข่มขืนหรือการคุกคามเนี่ยไม่สามารถดำเนินคดีได้ นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันดำเนินคดีได้ค่ะ
บุ๋มมีความคิดเห็นอะไรเรื่องนี้กันไปบ้างแล้วเพราะหลายๆคนจะเห็นว่าบุ๋มเป็นคนที่ลุยเรื่องนี้มาโดยตลอดเรื่องข่มขืนมาโดยตลอดดังนั้นมันก็ไม่แปลกอะไรที่บุ๋มจะต้องให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้อย่างตอนที่บุ๋มเข้าไปในคณะกรรมาธิการเนี่ยบุ๋มทำงานอะไรบ้างและบุ๋มก็ไม่เคยมานั่งบอกชาวบ้านว่าบุ๋มอยู่ในตำแหน่งอะไรเพราะอะไรมันไม่มีประโยชน์อะไรกับประชาชนเลยค่ะกับตำแหน่งของบุ๋มแต่ประโยชน์ของประชาชนที่บุ๋มเข้าไปทำงานตรงนั้นคือคุณได้กฎหมายอะไรมาเพื่อปกป้องผู้หญิงและเด็กและเยาวชนอื่นๆต่อไปในอนาคตหรือเปล่า นี่คือความตั้งใจของบุ๋มเองดังนั้นบุ๋มเลยไม่เข้าใจว่า เขาทำเพื่ออะไร ช็อก
มีค่ะในพื้นที่ของดิฉันเองพี่น้องประชาชนก็มีการ มาดำเนินคดีกันที่โรงพักเยอะไม่ว่าจะเป็นคดีข่มขืนซึ่งคดีข่มขืนเนี่ย ปัจจุบันแล้วมีการเพิ่มโทษด้วยซ้ำเป็นโทษสูงสุดคือประหารชีวิตแล้วก็คดีคุกคามก็โทษสูงก็คือติดคุกนะคะมีทั้งจำทั้งปรับ แต่แน่นอนว่าถ้าคุณไปลงบันทึกประจำวันอย่างที่คุณกล่าวอ้างอ่ะ มันก็จะไม่เป็นคดีอาญาเพราะมันเป็นการบันทึกประจำวันแต่ถ้าคุณไปแจ้งความการแจ้งความมี2ประเภทก็คือไปแจ้งความเพื่อลงบันทึกประจำวันหรือไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีอาญา นะคะคุณต้องไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีมันถึงจะเป็นคดีอาญา
คือมันมีหลายๆคำอย่างคำว่าบุ๋มมั่ว อย่างเงี้ยค่ะ
อย่างคำว่ามั่วเนี่ยมั่วกฎหมายบุ๋มมั่วไม่ได้หรอกค่ะ ในนั้นมีนักกฎหมายเต็มไปหมดเลยนะคะ และมีทั้งในส่วนของตำรวจสืบสวนสอบสวนที่เจอคดีความต่างๆมีนักที่ต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนที่นั่งอยู่ในนั้นมีนักกฎหมายมีอัยการมีจากตุลาการมีไม่ใช่ตุลาการสิมีอัยการมี ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ มีเยอะมากค่ะ
ค่ะแต่
ดังนั้นคำว่ามั่วเนี่ย มันหมายถึงการทำงานของคณะกรรมาธิการทั้งหมดเลยเหรอคะ
เรื่อง
เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
ไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวอะไรกัน
ไม่ได้มีหรอกค่ะแต่ว่าอยากให้ดารา มีความระมัดระวังในการที่จะ พูดหรืออะไรเพราะว่า ดารานี่ก็จะเป็นบุคคลที่ประชาชนให้ความสนใจนะมันเวลาเขาพูดอะไรเนี่ยบางทีประชาชนไม่รู้ประชาชนก็ไปเชื่อมันก็จะส่งผลกระทบให้กับสังคมเยอะ
คุณบุ๋มน่าจะมีปัญหาส่วนตัวอะไรกับคุณเอ๋บ้างไหมฮะเขาถึงได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้
อุ้ยไม่เคยแล้วบุ๋มเองเนี่ยจริงๆบุ๋มเคยสัมภาษณ์เขาหลายรอบมากเลยนะคะและแต่ละรอบที่สัมภาษณ์นั้นบุ๋มให้เกียรติในความเป็นลูกผู้หญิงเขานะแม้ว่าคำถามที่จะขึ้นในหน้า Facebook Live หรืออะไรก็ตามตอนที่สัมภาษณ์เขามันจะดูรุนแรงและหยาบคายบ้างก็ตาม บุ๋มไม่เคยเอาคำถามพวกนั้นมาถามเขาเลย นะคะเพราะเราถือว่าเราให้เกียรติผู้หญิงและตำแหน่งที่เขาเป็นดังนั้นบุ๋มก็เลยงงเนี่ยยังยืนงงอยู่เขาเป็นอะไรของเขา
อ๋อไม่ได้อ่านแค่พาดหัวข่าวแล้วค่ะก็อ่านทั้งหมดแล้วค่ะอ่านทั้งหมดก็กลัวประชาชนจะไปอ่านก็จะไปเข้าใจผิดเดี๋ยวใครโดนข่มขืนใครถูกคุกคามก็จะไปลงบันทึกประจำวันกันอย่างเดียว ซึ่งจริงๆมันสามารถดำเนินคดีได้แต่ทุกอย่างจะต้องมีการ ไต่สวนนะคะในชั้นศาลด้วยก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย คุณก็ต้องนำพยานหลักฐานต่างๆไป ในการที่จะสู้คดีอาญาไม่ว่าจะเป็นการคุกคามหรือไม่ว่าจะเป็นการ ข่มขืนนะคะ
ตอนแรกก็ว่าจะหยุดนะคะก็ทำเป็นไม่ใส่ใจ แต่ พี่เป็นคนหนึ่งที่อยากจะบอกว่าถ้าการที่เราหยุดและอีกฝ่ายสามารถคิดได้ และหยุดพฤติกรรมได้ พี่ก็จะทำแต่บังเอิญที่เขาไม่หยุดและทุกคนคงจะเห็นแล้วว่าตอนนี้โพสต์เขาหนักขนาดไหนและชื่อบุ๋มชัดเจน มีถึงขนาดบุ๋มปนัดดาและแฮชแท็กข้างล่างว่าหมีเหม็นมากทุกคน แรงนะสสเขียนกันอย่างนี้เหรอ เอาเรื่องไหมคงต้องเอาเรื่องแล้วล่ะค่ะเพราะเขาไม่หยุดเพราะตอนนี้น่าจะประมาณเกือบ8โพสต์ได้แล้วล่ะที่เขาเขียนถึงบุ๋มและแฮชแท็กชื่อบุ๋มเต็มๆบุ๋มอยากจะบอกว่าบุ๋มทำเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของคณะกรรมาธิการค่ะ
ต้องฝากบอกจริงๆนะคะขอบอกพี่น้องประชาชนว่าถ้าคุณบุ๋มปนัดดาพูดอะไรไปก็ต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะ เสพข้อมูลต่างๆด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะคะ แล้วก็การเข้ามาในกรรมาธิการเนี่ย ก็เขาก็ไม่ใช่กรรมาธิการนะคะเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการเพราะฉะนั้น มันมี ส่วนต่างๆหน่วยงานต่างๆในการดูเรื่องราวต่างๆแล้วก็วันนี้ก็มีการเพิ่มโทษถึงสูงมากขนาดนี้แล้วอย่างที่ได้กล่าวไปนะคะ ก็ต้องเสพข่าวสารของคุณบุ๋มด้วยวิจารณญาณนะคะ
แล้วอย่างนี้จะเป็นการโต้ตอบกันไปมาไปมาไหมครับเพราะว่าอย่างคุณบุ๋มเองก็แฮชแท็กข้อความแฮชแท็กข้อความค่อนข้างที่จะรุนแรงนิดหนึ่ง
ไม่ไปมาแล้วค่ะเพราะบุ๋มหยุดโพสต์แล้ว หยุดแล้ว บุ๋มรุนแรงยังไง
อย่างเช่นว่าให้หงายมือแล้วก็เดี๋ยวจะกรวดน้ำไปให้เดี๋ยวฝั่งนู้นจะตอบโต้มาอีกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
โอ้ยเขาตอบโต้อยู่แล้วต่อให้บุ๋มไม่เขียนเขาก็ตอบโต้มาอยู่แล้วเขาเขียนมาเยอะแยะมากมายอยู่แล้วถูกไหมคะเพราะว่าขนาดบุ๋มเขียนไปโพสต์หนึ่งนะเขาปึ้ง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 กลับมาใหญ่เลยดังนั้น บุ๋มคิดว่าในเมื่อเขาไม่หยุดในเมื่อเขาเริ่มเละเทะ บุ๋มก็คิดว่าก็น่าจะฟ้องร้องเขาให้เขาได้รู้จักคำว่า มารยาทคืออะไร นะคะพรบคอมคืออะไร คุณไม่มีสิทธิ์เอารูปบุ๋มเอาชื่อบุ๋มเอาอะไรของบุ๋มไปใช้แบบนั้นในทางเสียหายแล้วก็ที่สำคัญคือบุ๋มทำงานตรงนี้เนี่ยที่เอาตัวเข้าไปทำงานในคณะกรรมาธิการเนี่ยบุ๋มถามทุกคนเลยค่ะตรงนี้เลยนะบุ๋มได้อะไรเหรอ บุ๋มไม่ได้อะไรสักอย่างเลยนะคะนอกเหนือจากความ ปลอดภัยของพี่น้องประชาชนของผู้หญิงทุกคนต่อไปในอนาคตเท่านั้นเองทำกฎหมายให้มันทันสมัยขึ้นเท่านั้นเองนี่คือสิ่งที่บุ๋มได้ดังนั้นแล้วบุ๋มมาเจอคนแบบนี้ บุ๋มก็คงต้องฟ้องค่ะแล้วก็คิดในใจว่าเอาค่าฟ้องเนี่ยนะเอามาเลี้ยงหมาจรจัดทั่วประเทศจบ คุณจะมาดูถูกตำแหน่งคนเพียงแค่คุณเป็นสสไม่ได้ ดังนั้น วันนี้นะบุ๋มมีแรงบันดาลใจใหม่รู้ไหมอะไร ถ้ามีโอกาส บุ๋มจะไปเป็นสส แล้วบุ๋มจะไปทำให้เขาดูว่าสสที่ดี ควรทำตัวยังไง ขอบคุณสำหรับแรงบันดาลใจที่เขาทำให้บุ๋มเปลี่ยนที่ผ่านมาบุ๋มปฏิเสธมาโดยตลอดว่าฉันจะไม่ยุ่งแม้ว่าที่ผ่านมาบุ๋มจะยืนอยู่ในการเมืองมาขาหนึ่งก็ตามทุกตำแหน่งก็ตามในฐานะนักวิชาการแต่วันนี้บุ๋มจะไปเป็นสสให้เขาดูว่าน้ำดีมันต้องทำยังไงทำงานเพื่อประชาชนทุกวินาทีมันควรทำยังไง คุณไม่ควรทำตัวแบบนี้คุณไม่ควรดูถูกคนแบบนี้คุณไม่ควรดูถูกผู้หญิงด้วยกันแบบนี้ และคุณควรจะหยุดพฤติกรรมและทำกับบุ๋มเป็นคนสุดท้ายค่ะ
ค่ะก็โซเชียลเขาก็เป็นอย่างนั้นกับดิฉันมาตั้งนานแล้วนะคะ
ค่ะเดี๋ยวคุณเอเขาต้องออกหลายๆที่หลายๆช่อง
เชิญค่ะ
แบบ
เชิญที่ฉันจะได้เก็บหลักฐาน
ค่ะก็
เชิญเลยจะได้เก็บหลักฐานจะได้เอาหลายตังค์หลายวาระไงฟ้องพูดเยอะๆจะได้เก็บหลายวาระชอบ
จังหวัด
หมาจะได้ทั่วประเทศดิ
คือบางคนก็โยงไปว่าเออเป็นนางสาวไทยเหมือนกัน
เหมือนกันอะไรเขาตำแหน่งไหน
ค่ะ
อย่าฉันปกป้องนางศรีนางสาวไทยอย่า
ตอนนี้มีการออกมาพูดว่าการเหมือนเป็นการเปิดศึกนางสาวไทย
สงครามนางงาม
อ๋อ
บางคนบอกสงครามนางงาม
สงครามนางงามเปิดศึกนางงาม
อืมเอารูปมาเปรียบอะไรเงี้ยค่ะรูป
ค่ะไม่เป็นไร คือจะด้วยตำแหน่งไหนก็ตามเถอะแต่เขาไม่ใช่นางสาวไทย เรามีครอบครัวนางสาวไทยที่เราจะนัด meeting กันทุกคนจะเห็นนะคะว่าบุ๋มจะมีกลุ่มนางสาวไทยของบุ๋มกันเรามีกลุ่มนี้อยู่แล้วค่ะแต่เอ๋ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนะคะ
ถ้ามีโอกาสจะเป็นสสเนี่ยคำนี้เนี่ยนะมันมาจากอารมณ์แบบ <coughs> แต่ถามว่าอยากเป็นเหรอ วันนี้มีโทรศัพท์พรรคการเมืองมาทั้งหมด ไม่ได้โม้เลยฉันมีเบอร์ทุกคน พี่นกเป็นคนรับเบอร์ด้วย19พรรคค่ะ19พรรคนะ ประเทศไทยเรามีพรรคการเมืองเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เยอะสิเนาะ เยอะสิฉันเคยเป็นพรีเซนเตอร์ให้กกต.ทำไมฉันจะไม่รู้ เยอะจริงๆเยอะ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 มากเลยค่ะ19พรรคค่ะติดต่อมาขอบคุณ ก่อน ขอบคุณพรรคการเมืองทุกๆพรรคที่ติดต่อมา หนูเลยตัดสินใจแล้วว่าหนูจะไม่ลงค่ะ
เพราะถ้าเราลงอันไหนอันนึง
ใช่เพราะถ้าเรา
ที่เหลือก็จะแบบ
ลงอันไหนอันนึงนะที่เหลืออีก18พรรคก็เกลียดฉันหมดเลย และอีกอย่างหนึ่งมานั่งคิดดูแล้ว ฉันเป็นของฉันอย่างเงี้ยแต่ฉันจะทำงานเพื่อประชาชนฉันจะทำให้อีกหลายต่อหลายคนมีแรงบันดาลใจในการทำสิ่งดีๆโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีตำแหน่งไหนคุณจะเป็นใครก็ตามคุณก็ทำความดีได้ เนาะ คือ ฉันก็ทำของฉันอยู่แล้วอะ ใช่ไหม แล้วทำไมฉันถึงต้องไปแบบ อยู่ใต้ ร่มของพรรคการเมืองไหนเหรออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเรื่องของปนัดดาวงผู้ดีกับ ปารีณาไกรคุป นะครับคนหนึ่งก็เป็นสสคือปารีณาปนัดดาวงผู้ดีก็จบปริญญาเอกนะฮะปารีณาเขาบอกว่าจบปริญญาเอกผมไม่ทราบว่า <coughs> จริงหรือเปล่านะแต่ก็ไม่ได้ใช้คำหน้าว่าด็อกเตอร์ เรื่องของเรื่องมันเป็นยังไงเรื่องของเรื่องต้องบอกว่ามันมาจากมงคลกิจสุขศรีธรานนท์ นะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะสสมงคลกิจเข้าไปทำอะไร มงคลกิจเนี่ยทำหนังสือเชิญนะฮะ บุ๋มปนัดดาเนี่ยมาเป็นกรรมาธิการนะพิจารณาเรื่องกฎหมายการข่มขืน นะครับแล้วก็มีทนายบุญถาวรแล้วก็มีคนอื่นๆนะฮะมาตั้งเป็นกรรมาธิการพิจารณาเรื่องข้อกฎหมายการข่มขืนว่าจะเอายังไงกันนะครับ ปรากฏว่านะครับก็เป็นที่มาของการถกเถียงแล้วก็ปารีณาก็เอาไปโพสต์ว่านะบุ๋มเนี่ยเรียกร้องเรื่องของการข่มขืนแต่ตัวบุ๋มเองเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่นะฮะแต่งตัวคือไปเอาภาพเก่าๆนะตอนบุ๋มก็ถ่ายภาพวิวนะภาพ วิวว่าวิวนะเป็นนางงามเหมือนกันถ่ายภาพวิวก็เลยเอามาโพสต์ พอมาโพสต์เสร็จนะบุ๋มก็ฉุนนะฮะบอกว่า มันตรงนี้ไม่ใช่ปารีณาก็บอกว่าเนี่ยไปทำแบบนี้ไม่ถูกเพราะว่ากฎหมายเนี่ยไปทำมองเหมือนว่ากฎหมายนี้มีการข่มขืนแล้วไม่ผิดทั้งที่ความผิดในเรื่องของการข่มขืนไม่มีความผิดตามกฎหมายอยู่แล้วนะฮะจากนั้นก็เถียงกันไปเถียงกันมาฉันจะฟ้องปารีณาก็ถือโอกาสไปฟ้องก่อนเลยไปแจ้งความดำเนินคดีต่อเลย ต่อมาปารีณาก็โพสต์บอกว่าบุ๋มโทรมาเจรจาต่อมาบุ๋มก็ โพสต์บอกว่าก่อนหน้านี้ก็ท้าว่าจะเป็นสสสู้กันดูใครน้ำดีใครน้ำเสีย นะครับท่านพลตำรวจเอกเสรีเตมียเวทก็ประสานบอกว่าจะให้มาลงเลือกตั้งสสต่อมาก็ บุ๋มก็บอกว่าโอเคเขาไม่ลงละไม่ลงเล่นการเมืองอีกต่อไปนะครับไม่อยากเป็นนักการเมือง ที่ดราม่าไปมากกว่านั้นก็บรรดา เขาเรียกว่า ค่ายเจ๊บุ๋มดาราค่ายเจ๊บุ๋มก็ไปลุมจวกปารีณาก็เลยเป็นเรื่องดราม่าเกิดขึ้น อะไรนี่คือเรื่องดราม่าแต่ท่านผู้ชมอย่าออกจากหลักนะ เขาเถียงกันเรื่องอะไร เถียงกันเรื่องกฎหมายการข่มขืน นะครับผมเคยเรียนหลายครั้งฮะ ปนัดดาเนี่ยเรียกร้องเรื่องของกฎหมายการข่มขืนถามว่าข่มขืนปกติไม่ว่าผู้ชายข่มขืนผู้หญิงหรือผู้หญิงข่มขืนผู้ชาย โดยส่วนมากเราจะเข้าใจว่าผู้หญิงจะไปไอ้ผู้ชายจะไปข่มขืนผู้หญิงแต่ความจริงแล้ว กฎหมายนี้มันไม่ได้ระบุว่าผู้หญิงข่มขืนผู้ชายผู้ชายข่มขืนผู้ชายหรือผู้หญิงข่มขืนผู้หญิง นะครับมันมีความผิดได้หมดนะครับโทษเท่าไหร่4 ถึง 20 ปี นะครับนั่นคือโทษจำคุกนะฮะซึ่งที่ผ่านมาปารีณาก็เรียกปารีณาขอไปฮะที่ผ่านมาบุ๋มก็เรียกร้องว่าจะต้องมีการประหารชีวิต ในกรณีข่มขืนแล้วฆ่า ซึ่งผมเคยเรียนหลายครั้งว่าข่มขืนแล้วฆ่ามันประหารชีวิตอยู่แล้ว และที่ผ่านมามีหลายกรณีนะครับที่เกิดเหตุในสังคมขึ้นมานะครับเรื่องของข่มขืนแล้วฆ่าที่เหลือก่อนหน้านั้นก็บัลลาเบลนะฮะก็บอกว่าข่มขืนหรือเปล่าแบบนี้ข่มขืนต้องฆ่านะ สุดท้ายเนี่ยนะฮะกฎหมายของไทยมันมีอยู่แล้วข่มขืนธรรมดาติดคุก 4-20 ปีนะข่มขืนแล้วฆ่าประหารชีวิตนะโทษสูงสุดมันมีอยู่แล้วไม่ได้มีนะผมเรียนผู้ชมให้ทราบนะ ฮะและที่สำคัญก็คือว่าพอมันเป็นประเด็นดราม่านะทั้งสองฝ่ายก็ ลงแข่งขัน นางงามเหมือนกันนะปารีณาก็เคยลงก็ตกรอบแต่บุ๋มลงชนะนะพอไปสัมภาษณ์บุ๋มเนี่ยเป็นศึกนางงามแล้วบุ๋มก็ปฏิเสธไม่ใช่ศึกนางงามคนนึงตกรอบฉันได้แล้วคือฉันดีกว่าคุณอะไรประมาณนี้นะทะเลาะกันไปมาอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะ ซึ่งฝ่ายหนึ่งก็เชียร์บุ๋มฝ่ายหนึ่งก็เชียร์ปารีณานะฮะผมเรียนหุ้นส่วนนะ มันเรื่องมันเป็นเรื่องอะ <laughs> เรื่องเป็นเรื่องผู้หญิงสองคนทะเลาะกัน เรื่องอคติเรื่องของกฎหมายนะครับสิ่งหนึ่งที่บุ๋มพูดก็ถูกสิ่งหนึ่งที่ปารีณาพูดก็ถูก นะครับปารีณาก็บอกเนี่ยกฎหมายไม่ใช่ไม่มีความผิดมันมีความผิดอยู่แล้ว 4-7 ปีไอ้ 4-20 ปีโทษจำคุกอะนะครับแล้วก็ถ้าข่มขืนแล้วฆ่ามันก็ประหารชีวิตอยู่แล้วก็อันนี้เขาปารีณาพูดถูก บุ๋มก็บอกว่าเขาจะต้องการเอาโทษหนักกว่านี้ไม่งั้นจะตั้งกรรมาธิการมาเพื่ออะไรก็ถูกของบุ๋มเขา ในเรื่องของกฎหมาย นักกฎหมายก็บอกว่า ฟ้องกันได้ทั้งสองฝ่ายต่างฝ่ายต่างฟ้องคือมันเป็นสิทธิ์แล้วเพราะว่ากฎหมายไทยเป็นลักษณะของการกล่าวหาฟ้องกันไปฟ้องกันมาผิดถูกก็สู้กับบนศาลก็เข้าสู่กระบวนการการเจรจา นักกฎหมายก็ทั้งสองฝ่ายสู้กันได้ร้องกันฟ้องกันไปฟ้องกันมาไม่ใช่ปารีณาฟ้องอย่างเดียวแต่ตอนนี้ บุ๋มจบตรงที่ว่าไม่ อยากเป็นละนักการเมือง นะครับไม่อยากเป็นละนักการเมืองนะครับแล้วก็ แต่ปารีณาไม่จบปารีณาบอกแหมทีอย่างนี้มาขอเคลียร์ซึ่งสุดท้ายมันก็จบถึงขึ้นศาลก็เจรจากันก็จบ ผมเรียนหุ้นส่วนนะ เรื่องนี้ไม่มีอะไรมาก เรื่องนี้เป็นความอคติของคนสองฝ่ายนะครับคือบุ๋มเขาจะเดินเรื่องของ leader เรื่องของข่มขืนนะครับแล้วต้องประหารชีวิตนะซึ่งไม่มีกฎหมายไหนในโลกนะข่มขืนแล้วประหารชีวิตยกเว้นแต่ฆ่าผู้อื่น นะครับข่มขืนแล้วฆ่าเนี่ยโทษประหารชีวิตนะครับก็ต้องเข้าใจกันนะเขาก็อยากจะให้มากแต่ช่วงระหว่างที่ผ่านมาก็ปรากฏว่าก็มีสสบางคนนะมีนักการเมืองมีผู้หญิงสสเนี่ยไปยื่น ต่อรัฐมนตรีนะครับบอกว่าถ้าข่มขืนแล้วก็ใช้ยาฉีดทำให้อัณฑะฝ่อไปเลยนะบอกว่าโอ้ดีแล้วควรจะวิธีนี้อะไรประมาณนี้ก็เป็นวิธีการ คิดนะครับอีกมุมหนึ่ง แต่ทั้งหมดทั้งมวลหลักของมันเนี่ย มันเป็นเรื่องของกฎหมายข่มขืนนะครับส่วนปารีณาเอาภาพบุ๋มเนี่ย ที่แต่งตัวโป๊ะนะครับนูดนูดเอาไว้อย่างนั้นนะถึงตัวนูดนูดในสมัยอดีตซึ่งผมไปดูก็โอเคหุ่นก็หุ่นดีนะสมัยมีแฟนเป็นวัยรุ่น นะครับหุ่นเขาก็หุ่นดีนะฮะก็หุ่นเขาก็สวยดีเพราะว่าเขาเป็นนางสาวไทยนี่นะตอนนี้เขาอาจจะอายุมากขึ้น ปารีณาบุ๋มเนี่ยเขาก็ไปเรียนที่ม.รังสิตนะฮะปัจจุบันเป็นนายกสมาคม ศิษย์เก่าม.รังสิตนะเพิ่งไปแจกอาหารมานะครับจริงๆผมไม่ได้เชียร์ใครหรอกแต่จริงๆเพื่อดูตามหลักกฎหมายปัจจุบันมันเป็นยังไงกฎหมายปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นกฎหมายที่ว่าไปตามปกติ นะครับมีโทษอยู่แล้ว4 ถึง 20 ปีนะอย่างมากก็เพิ่มโทษมากขึ้น อย่างไรก็ตามก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาลนะฮะแล้วก็อยู่ที่ทุกๆกรณีไม่ใช่ว่าโอ้ข่มขืน แล้วจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ จะต้องมีโทษเท่ากันหมดไม่ใช่ศาลจะใช้ดุลพินิจในการพิจารณายึดอะไรฮะเจตนาเป็นสำคัญ นะครับทนายบุญถาวรก็พูดบอกว่าถ้าสมมติว่าล่วงละเมิดทางเพศไม่ใช่เฉพาะทางอวัยวะเพศอย่างเดียวนะฮะปากแล้วก็อย่างอื่นอะไรประมาณนี้ฮะก็ถือว่าเป็นการล่วงละเมิดด้วยก็มีการเพิ่มเพื่อที่จะเสนอ เพื่อที่จะให้มีการแก้ไขกฎหมายเป็นบทบัญญัติอีกครั้งหนึ่งอย่างไรก็ตามเป็นเพียงดราม่าที่เกิดขึ้นชั่วคราวผมมั่นใจทั้งสองฝ่ายก็เจรจากันได้ส่วนใครยุให้สู้กันเนี่ยนะแล้วแต่พิจารณานะ แต่บอกว่าเป็นเสียภาพลักษณ์โน่นภาพลักษณ์นี่ผมว่าไม่เสียหรอกมันสังคมไทยได้อะไรบ้างจากเหตุการณ์ของปารีณาเหตุการณ์ของบุ๋มนะสังคมได้เห็นเรื่องกฎหมายได้เข้าใจเรื่องกฎหมายการข่มขืนว่ามันมีอยู่แล้วโทษ 4-20 ปี นะครับสำหรับเรื่องของการข่มขืน สังคมได้เห็นอะไรสังคมได้เห็นแล้ว นะครับว่าเรื่องของฆ่าข่มขืนมันก็ประหารชีวิตอยู่แล้วนะฮะจะเอาโทษอะไรประหาร7ชั่วโคตรมาเหรอ <laughs> มันก็คงไปไม่ได้ นะครับก็มาเล่าสู่กันฟังฮะจริงๆเรื่องไม่มีอะไรหรอกนะในเชิงการวิเคราะห์ก็ว่าไปตามสถานการณ์แต่ในเชิงการสังเคราะห์สุดท้ายทั้งสองฝ่ายก็จะเข้าสู่กระบวนการเจรจาในที่สุดคอยดูให้ดีขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ